หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ลุงบอยมีของเล่นเลยไหมครับ มีสิเด็กๆเอาไปเล่นได้เลยนะ โอ้ เป็นของเล่นรถไฟ
เป็นของเล่นรถไฟเหรอ พี่บายเอาของเล่นรถไฟมาเล่นด้วย
ใช่ อุ้ยแบบว่าเหมือนที่แบบมันมีตู้
เหรออ่ะเอาออกมาให้หมดเลยบิงไบค์
เราต้องต่อกับ แบบนี้
โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยจะเสร็จแล้วอีกอันนึง บอสใส่เลยครับ กลายเป็นรางวงกลมเลยอ่ะเพื่อนๆนี่
นี แล้วก็เอาต้นไม้ไว้ตรงกลาง
่ เอาต้นไม้ไว้ตรงกลางเพื่อความสวยงาม ลองสิลองสิ โอ้วิ่งไวจริงๆด้วย
พ่อหนูถ่ายคลิปอยู่
โอ้วิ่งได้2รอบเลยอ่ะต่อไปตาบิงมั่ง
อะไรเหรอเจ็บครับ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วบิง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ได้ไหมบิงเฮ้ยบิงทำได้ นี่บิงทำได้ เครื่องบินแล่นแล้ว อ้าวโอเคน้องบอสตาน้องบอสแล้วน้องบอสหมุนรถไฟเลย บอสหมุนเลยครับบอสหมุนได้ไหมเฮ้ยบอสหมุนได้อ่ะโอ้บอสหมุนแรงด้วยโอ้บอสได้หลายรอบด้วย โอ้ อ่ะบอสหยิบอีกบอสหมุนอีกเฮ้ยบอสทำไรอ่ะ เฮ้ยบอสทำไรอ่ะ
บ้ามันกินไม่ได้ หนูหิวขนม
<laughs> บอสหิวขนมเอ้าบอสไปไหนเฮ้ยไบร์ทเมื่อกี้น้องทำอะไร
น้องกัดของเล่นรางรถไฟอ่ะ
ของเล่นน่ะกินไม่ได้นะน้องบอสครับหนูหิวเหรอลูกหิวอ๋อได้กินข้าวมายัง
โอ้ย ยัง
ของเล่นน่ะกินไม่ได้นะบอส
ครับ
ห้ามกัดของเล่นนะเนี่ยของเล่นอาจจะสกปรก
เอาต้องบอกพ่อแม่ก่อน
ใช่งั้นเรามากินขนมอีกแบบหนึ่งไหมอ่ะแบงค์มีพ่อแบงค์มีอ่ะไม่เก็บเอามาให้ดูหน่อยมาแล้วมาแล้วขนมจะมาแล้วนะเด็กๆพร้อมยัง1
มี
2 3มาแล้ว
คาร์ดเจลลี่จาก Playmore
หูน่ากินน่ะข้างในเป็นเยลลี่แน่เลย
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่กิฟช่วยเดี๋ยวแม่กิฟช่วย
บิง
เดี๋ยว
นี่เล
ไอ้
ย
โอ้อันนี้กินได้จริงใช่ไหมแม่กิฟ
กินได้จริงเยลลี่รูปรถแข่งนะเด็กๆเห็นไหม
แกะให้หน่อยพี่เป็น
โอ้
มีราง
เยลลี่ลูกรางรถไฟ
ใช่มีรางด้วยบอส
แม่
รถแข่งแล้วก็มีรูปรถแข่งด้วยนะ
เฮ้ยอันนี้แบบว่าเหมือนอะ
ใช่มันเหมือนรางอันนี้แหละแต่รางอันนี้กินไม่ได้
แกะให้ไหม
งั้นเรามากินอันนี้
แกะเลยได้ไหมอ่ะ
หนูน่ากินนะแม่กิฟ
ยังไม่เห็นข้างในเลยน่ากินแล้วเหรอ
ใช่ โอ้มีหลายสีด้วยชิมได้เลย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้มันเป็นรูปรางอ่ะว่าไงครับ
ของเพื่อน กินไปแล้ว
โอ้หนูกินไวเลยเหรอ
แล้วก็มีรูปรถแข่งแล้วก็มีรูปราง
กินเลยไหม
กินได้เลยครับบอสชิมได้เลย
ลองชิมเลย
โหอันนี้เป็นรางที่กินได้จริงนะมันเป็นรางเยลลี่ของไบร์ทมีรางแล้วก็มีรูปรถอยู่ข้างบนด้วย
นี่ ใช่
โหรถสีเขียวเหรอ
ใช่
อ่ะอ้ำเลยหนูจะอ้ำรางหรืออ้ำรถก่อน
อ้ามลาง
อ้ำราง โห หนึบหนับไหมลูก
หนับหนับ
รสชาติดีไหม
อร่อย
อร่อย
หนึบหนับหนุ่ม
นุ่มกลิ่นส้มใช่ไหมของหนูอ่ะของหนูเป็นสีส้มอ่ะ
ใช่ ของเรา
ไม่กิฟถ้ามันเป็นรูปรางแบบเนี้ยแสดงว่าต้องต่อได้สิ
ใช่ดูสิดูจากถุงสิเขาต่อได้แล้วรถก็จะวิ่งไปบนรางเลยนะเห็นไหม
โอ้โหงั้นเรามาลองต่อกันไหมเด็กๆแม่กิฟแกะเลยครับให้บอสต่อรางให้หน่อย
ลองต่อกันไหม ไหนบอสลองต่อสิ
นี่แกะออกมาแล้วนะครับมีรถทั้งหมด4คันแล้วก็มีชิ้นส่วนประกอบรางเยอะแยะมากมายเดี๋ยวบอสต่อเลยครับบอสเรามาดูกันว่าเอาใจช่วยน้องบอสด้วยว่าจะต่อได้ไหมโอ้ตอนนี้บอสต่อรางแล้วนะครับนี่เก่งๆบอสชอบเล่นรถไฟนะแล้วก็ชอบเล่นรถราง
เก่งมาก
เวลาต่อขนมบอสก็เลยทำได้แน่ๆเลย
มาคาเฟ่มาช่วยไหม
เก่งเก่งเก่งใกล้จะเป็นวงกลมแล้ว ดูแล้วบอสน่าจะต่อรางวงกลมอยู่โอ้พี่ไบร์ทช่วยพี่ไบร์ทช่วย
ต่อยากอ่ะ
โหอันนี้ได้ขนมมากินแล้วก็ได้เล่นด้วยนะได้ฝึกฝนด้วยนะ
พูด
ฝึกสมาธิด้วยนะ
ได้ฝึกสมาธิได้ดูการต่อรางด้วย หูบอสใกล้จะเสร็จแล้วว่าใกล้จะเป็นวงกลมแล้วว่า หุยอีกชิ้นเดียวเองบอส อึ๊บได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ขยับนิดนึงขยับนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่บอสทำเสร็จแล้วตบมือให้บอสหน่อยเย้
ไหน
แล้ว
บอสลองเอารถมาวิ่งสิ
เราเอารถวิ่งก่อนเอารถวิ่งก่อนลูก
นี่รถสีเหลืองสวยอะบอส
วิ่งแล้วบิงบิง
น่ากินด้วย โห
เฮ้ย
บิงกินแล้วว่ะบิงไม่รอแล้วว่ะอ่ะ
โดน
มาครับมาครับเอา
กินกินกินเร็วกินเร็ว
โอ้ย
ไป
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โหรางอันนี้มันกินได้อะไม่กิฟ
อัน
อร่อยอร่อยกัน
นี้นะคะมันจะมีรอยๆเล็กๆค่ะ
ใช่ชอบไหมบอสชอบไหม
ชอบ
ชอบโอ้โหบอสกินใหญ่เลยไหนขอดูปากหน่อยอ้าปากหน่อยบอสโอ้โห อ่ะใครอยากต่ออีกไหมหรือว่าพอแล้วไปต่อไหม
บาย มาขอตอบเป็นรูปแบบ
ต่อรูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการ
ของได้ไหมอ่ะ
โอ
โอ้ยอันนี้สีแดงเยอะบิงอย่าเพิ่งเอาไป
้ อันนี้ได้สีแดงเยอะนะครับ
บิงอย่าเพิ่งเอาไปให้พี่ไบร์ทต่อก่อนค่อยกิน
อันนี้ได้รสสตรอเบอรี่เยอะแน่ๆเลย
ไหนดูซิว่าได้รถกี่คัน
ได้รถกี่คัน
สี่คัน
ได้รถ4 คัน
สี่คันเหมือนกันไบร์ทลองต่อเลย
เดี๋ยวเรามาดูไบค์ต่อนะบอสบอสช่วยเอาใจช่วยไบค์ด้วยนะ
ต่อให้มันแบบยาวๆได้ไหมไบร์ท
บอลไม่ช่วย เออแล้วมันจะต่อแบบยาวๆอ่ะ
นี่อันนี้มีทางตรงด้วย
ไปปะอีกนะ
เก่งมากตรงอย่างเดียวเลยไม่กิฟนี่โอ้โห
ตรงไปก่อนเลยเหรอ ตรงไปอีกเหรอ
อันนี้มีทางตรงเยอะอ่ะ
ใช่
นี่โค้งได้โค้งได้ไม่กิฟ ไม่กิฟก็ต่อเก่งอ่ะ
นี่
ของเล่นต่อรถไฟนะครับสวยงามมากๆกินได้ด้วยอร่อยหอมเป็นขนมจาก Playmore นะชื่อแบรนด์ชื่อขนมว่าคาร์กเจลลี่ใช่ไหมไม่กิฟ
ใช่
นี่ตอนนี้น้องไบร์ทกำลังต่ออยู่เป็นขนม Playmore นะเอาใจสายซิ่งเลย
เสร็จแล้วบอกไม่เป็นตัวพี่
เป็นเยลลี่รถแข่ง อุ้ยเราเอามาต่อเป็นรูปภาษาอังกฤษก็ได้
ป้าเบงป้ากินแล้วป้าเบง
อร่อยไหม อร่อยนี่บอสดูพี่ไบร์ทต่อนี่เป็นรูปอะไรตัวอะไรตัว
บอสกินรถแข่งไปแล้วเหรอ
ตัวพี่
อะไรตัวพีใช่โหน้องไบร์ทสวยอะต่อเป็นรูปตัวพีด้วย
ได้ไปอ้ำแล้วนี่
โอ้โห แม่กิฟครับแม่กิฟขนมวันนี้ชื่อขนมว่าอะไรอ่ะ
ขนม ของ Playmore Kart Jelly นะมาใหม่เอาใจสายซิ่งเลยพ่อ
โอ้
เป็นสินค้าใหม่ที่มาแรงมากเป็นสินค้าล่าสุดของ Playmore เลยเยลลี่ตัวนี้เนี่ยทำจากน้ำผลไม้แท้เลยนะ
ถึงว่ามีกลิ่นผลไม้
แล้วก็ ใช่จะมีรสชาติแบบรสเปรี้ยวอมหวานอะอร่อยเด็กๆชอบกลิ่นหอมมันจะแบบนุ่มๆอร่อยเคี้ยวหนึบขนมอันเนี้ยจะเป็นรูปรางรถแข่งนะแล้วก็จะมีทั้งรถแข่งเนี่ยมาให้ด้วย
ใช่
เด็กๆสามารถเอามาต่อเอามาเล่นกันได้ตอบโจทย์ความสนุกแล้วก็อร่อย
ใช่
ราคาก็แค่ซองละ19 บาทเองนะพ่อหาซื้อได้ที่
อืม
7-Eleven แล้วก็สั่งออนไลน์ได้นะ
โอเค ไบร์ท
19 บาทอ่ะอร่อยขนาดนี้
เราไปซื้อกันเลยเนาะไปงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิ๊กน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบายเราไปกินกัน
ย ใช่เรามากินกัน
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.